อ๋อลืมเปิดไมค์คือวันนี้ฝนตก โอ้ยฝนเสียงดังมากเนี่ยจะจัดเนี่ยนะจัดโอ้ โอ้โหไฟมัน ไม่ติดอีกแล้ว เอ๊ะจะตัดเสียงจังเลยมันเสียงดังมากน่ารำคาญมากเลยเสียงฝนเนี่ย นะครับสวัสดีท่านทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมอุ๊ยเสียงดังโอ้ยเสียงเกมมันดังเกิน สวัสดีท่านทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม จี ที เอ LAC online นั่นเองครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะ มาลองรถ นี้กันเขาเรียกว่ารถตำรวจนี่แหละ คือผมก็ได้สอนเป็นแค่แล้วแต่คือผมตัดออกนั่นเอง คือผมตัด อี พี นั้นออกคือคือมันล้มเหลวไงครับผมก็ได้ตัดมันออกเอ้ยมันถ่ายเลี่ยงเนี่ย มันก็ไม่มีให้ดูด้วยนะ อ๋อถ่ายนะครับ และไอ้ลูกศรนี้มันก็ โอ้มันมีจุด มันมีจุดข้างมันมีจุดมุมซ้ายล่างจอครับ คือผมน่าคือผมอยากลบจุดนะนอกจากนี้ที่จริงมันลบได้ค่ะแต่คือผมไม่ลบหรอกเพราะว่าอยากให้อยากให้รู้ว่ามันถ่ายอยู่ เน่โอ้โอ้เอียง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  คือคือขับเร็วไปก็ไม่ได้ค่ะมันจะเอียง โอ้พูดดังๆหน่อยก็ไม่ได้ โอ้เบง แต่นี้ไม่มีไฟแดง ไปได้ครับ โอ้ตรงนี้ตึก ตึกนี้สูงมากอยากขึ้นไปตรงนี้แต่มัน แต่มันขึ้นไปแล้วมันจะลงไม่ได้ครับ ในทางนี้ก็คือกระโดดลงมาเอื้อเอื้อแน่นอน โอ้ยเลี้ยวสิ ลืมเบรก คือคือคือผมก็มาอัดใหม่ อัดใหม่เลยตอนนี้ก็ฝนตกด้วย พระเจ้า เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วไฟ เกือบแล้วครับเกือบแล้วท่านผู้ชม เกือบจะเป็นไอ้น้ำแล้ว ตะตำตะตำตำตำตะตำตะตำโอ้ร้านค้านี้ก็น่าซื้อเนี่ยแต่มันเข้าไปไม่ได้ครับมีอย่างนี้ก็คือ ไปแมปไปแมปหนึ่งครับที่เกมเขาให้มา แค่นั้นแหละ เฮ้ นี่คือต้นมะพร้าว ที่ อย่างแข็ง นี่คือต้นมะพร้าวที่แข็งแกร่งมากเลยครับไม่รู้จะแข็งแกร่งไปถึงไหนนะคือคือชนมันก็ไม่ล้มอะครับ โอ้โหมันกดเปลี่ยนอาวุธ มันกดเปลี่ยนอาวุธบนรถไม่ได้ครับเอ้ยหรือมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนไม่ได้หรอกมันยังเป็นรูปกำปั้นอยู่เลย มีเท่านี้ก็คือ ก็คือ โหรู้แล้วผมรู้แล้วครับมันกดเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอไงครับ มันไม่เหมือนของ จี ที เอ San ถ้าเป็น จี ที เอ San มันจะ มันจะใช้จุดในการบังคับครับมันก็เลยกดเปลี่ยนได้แต่อันนี้มันกดเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่า มันไม่ใช้กดจุดในการบังคับครับมันมันใช้ลูกศร เนี่ยกด กดลูกศรซ้ายกดลูกศรขวาอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่คีย์บอร์ดนะผมหมายถึง ผมหมายถึงที่จอครับไม่ใช่คีย์บอร์ดเพราะผมไม่ได้ต่อจอย คือผมก็อยากจะซื้อจอยนะครับแต่คือมัน มันมันไม่อยากมันไม่อยากได้ไงไม่รู้อะครับ คือผมอยากได้แต่ไม่อยากซื้อเอ๊ะตกลงเอ๊ะตกเอ๊ะตกลงจะอยากซื้อหรือไม่อยากซื้อเนี่ยแล้วช่างมันไม่เป็นไร ผมรู้สึกว่าผมขับวนมากแล้ว โอ้ย ตอนนี้ก็เอาไฟไม่ติดอ๋อ เปิด ตอนนี้ก็โหข้างในมันมืดมากเลยเนี่ยทำไม ทำไมผมกดเปิดมันไม่ได้ ทำไมมันเปิดไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมันดูไม่ค่อยสมจริงไงไม่รู้อะครับ คือมันมีแอนิเมชันแหละแต่ผมจะไม่เปิด มันต้องลงจากรถก่อนถึงจะทำแอนิเมชันได้ แต่คือผมจะไม่เปิดแอนิเมชันละกัน เพราะ เพราะมันดูมันมัน มันมันแปลกๆไม่รู้ว่ามัน คือมันตลกไงไม่รู้ว่าแอนิเมชันเนี่ย คือมันมีแอนิเมชันชูนิ้วกลางเนี่ย คือมันมีแอนิเมชันชูนิ้วแต่ผมจะไม่เปิดแล้วกันมันมันไม่ดีนะครับ นี่คือสะพาน นี่ผมมาสะพานนี้ทุกวันเลยนะเนี่ยทุก อี พี เลยที่ต้องมาสะพานนี้ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันคือเมืองมันใหญ่มาก คือ map มันต้องค่อยๆสร้างไปครับมันสร้างรวดเดียวเลยไม่ได้ มันต้องค่อยๆสร้างไปอะครับถ้าถ้าค่อยๆสร้างอะผมว่ารับรองสวยแน่นอนแต่ถ้ารีบสร้างปุ๊บปุ๊บโอ้โห โอ๊ยปิดปิดปิด กดผิดก็คือ ถ้ารีบสร้างอะผมว่า เมืองออกมาเละแน่นอน ถ้าใครถ้าใครถนัดรีบสร้างก็ ก็ทำได้ครับแต่คือผมไม่ค่อยถนัดรีบสร้างเท่าไหร่ มือมันลั่นนะคะมือมันลั่นไปโดนอย่างอื่น เพราะเพราะว่ามันต้องกดสองเดียวถ้าไปกดสองที่โดนอื่นแล้วกดย้ายนี่คือโอ้โห ไซโยนาระนะครับเพราะว่า เอาเอ้ยเดี๋ยวนะ ไฟมันมาติดเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมมืดกันเนี่ยครับ อ๋อ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เห็นมันสองข้างติดแหละแล้วไม่ว่าหันออกมา มาข้างหน้าไม่ติด โอ้ยอยากโอ้ยตายอยากจะขำ คือ ไฟข้างคือดูนะเนี่ยครับมาข้างนี้ใช่ไหมปุ๊บพอหันมาข้างหน้าไม่ติดไปติดข้างหลัง คือเกมมันขำๆเนี่ยไม่รู้อะครับ ใครชอบแนวใครชอบแนวขำๆอะครับผมว่าแนะนำแอนิเมชันเกมนี้ครับยังขำอะ คือแอนิเมชัน Minecraft มันก็ขำนะครับแต่ แต่มันต้องโหลดมาอันนี้มันเตรียมมาอันนี้มันเป็นแบบสำเร็จรูปแต่ Minecraft มันต้องโหลดมา นี่คือตึกมันตึกอะไรไม่รู้ว่า มันเป็นมันชื่อคือมันขึ้นชื่อว่า building ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตึกอะไรอะครับ มีแต่โรงพยมีแต่ตึกโรงพยาบาลนั่นแหละมันขึ้นว่า hospital ตึกโรงพยาบาลมันขึ้นว่า hospital แต่ตึกอื่นมันขึ้นว่า building หมดเลยคือผมก็ไม่รู้ว่ามัน คือผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตึกอะไรค่ะมันขึ้นแค่ building เฉยๆคือบางตึกอาจจะเป็นคอนโดก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ หรือคนสร้างไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยตึ๊ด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  ปุ๊บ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 เฮ้ยไฟหน้าอยู่อยู่ยังติดอยู่ bye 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 คุณสีน้ำเงิน อันนี้คือ แล้วเราเล่นเป็นคุณ police แดงนะครับไม่ใช่นะเล่นเป็นจอนนี่แหละไม่แต่แต่ผมหมายถึงรถนะครับไม่ใช่คุณ police รถนี่คือคุณ police แดง ผมผมไม่รู้ว่าของจริงมันมีรถตำรวจสีแดงหรือเปล่าคะ ผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า แต่มันแต่มันน่าจะมีแน่นอนประเทศฝรั่งอะ แต่คือแต่ถ้าบางแต่บางประเทศก็ไม่ โอ้ บางประเทศก็ไม่น่าจะมีนะครับ บางประเทศไม่ บางบางประเทศไม่น่าจะมีครับแต่คือ แต่แต่ถ้าเอาไปแต่งก็มีแน่นอนแต่คือถ้าเป็นเกมบางเกมอะครับ จี ที เอ บางเกมอะครับมันจะเอารถตำรวจไปแต่งไม่ได้นะครับ แต่คือรถธรรมดาแต่งได้แต่เอารถตำรวจไปแต่งไม่ได้เพราะร้านแต่งรถเขาไม่อนุญาตให้เอารถตำรวจไปแต่ง เฮ้ยเฮ้ยหรือมันเป็นราง รถรางไม่ใช่ ลิ้นพันกันหมดแล้วมันมันไว้สำหรับรางรถหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจแต่คือผมว่าผมขับวนเยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้ยังไม่ดิบยังไม่ดิบ คือผมดิบรถไม่เก่งนะครับ โอ้ โอเค โอ้ดูดิ ดูดิครับดูดูหน้ารถดิเยินหมดแล้ว เยินเหมือนหมาหน้าเยินเลยอะที่มันพันดูดุผมไม่รู้ว่าพันอะไรอะ โอ้ ฝากระโปรงรถจะเปิดอยู่นะเนี่ย นี่ดู นี่คือ รถหมาหน้าเยิน คือมันเป็นหมาพันธุ์ดุนะครับ แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากี่โมง เปิด เปิดก็กดไม่โดนหกโมง โอ้ ท้องฟ้าก็ ก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ นี่มันสีน้ำเงินอยู่ก็จะเป็นสีฟ้าแล้ว แล้วตึกก็ปิดไฟ เย้เช้าแล้ว โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องผมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ